คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะพาเอลินมาดูอะไรคะ มาดูอะไรคะ
ช้าง
เออ มาดูช้างค่ะ อุ้ย เอลินได้ยินเสียงอะไร เสียงน้ำตกนั่นเอง นี่ไง เอลินแวะดูตรงนี้ก่อนไหม อุ้ยดูสิเอลิน อุ้ยน้ำใสมากเลย เราต้องเดินข้ามสะพานตรงนู้นไปนะ เอลินกำลังจะข้ามสะพานนะ เอลินมองดูข้างล่างแม่น้ำผ่านข้างล่างเลย เอลินเจอช้างกี่ตัวคะ
ชีตัว
สี่ตัว แล้วพี่ยิ้มนะคะ เจอช้างกี่ตัวแล้ว
ยังไม่เจอเลยค่ะ ช้างจริง
โอ้ย
ๆ นะคะ ยังไม่เจอ
เออช้างจริงๆยังไม่เจอ
ดูช้างทั้งหมด
โอ้โหไม่กี่เชือกเนี่ยช้างนะคะเขาจะเรียกว่าเชือกนะคะหกสิบแปดตัว
อันนี้มันประวัติช้างทำเนียบ
เขามีชื่อหมดเลยนะ มีพังน้ำทิพย์พังสร้อยฟ้า
ตัวเล็กจังเลย
พลายขุนพล พังเอื้องคำ พลายขุนศึก แต่ละเชือกก็จะมีควานนะคะ นี่ไง เขาจะมีชื่อควานบอกเลย นี่ บัตรนะคะ คนไทยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็สามารถแลกอาหารได้นะคะ
นี่ เดี๋ยวป้าดูให้
นี่ เอลินเอากล้วยไปให้ช้างนะ เอลินเจอช้างหรือยัง ชี้หน่อย ช้างอยู่ไหน ไม่ใช่ ช้างอยู่ตรงนู้น เอลินบอกว่าช้างอยู่ตรงนี้ นี่มันคือช้างปลอม ช้างจริงอยู่ตรงนู้น ไหน อุ้ย โหตัวนี้ตัวโตมากเลย เขาชื่ออะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ จุ๊บได้ไหม จุ๊บ
ดูเอลินเอลินดู
โอ้โหเอาข้าวโพดไปกินได้เลยเหรอ โอ้โห กล้วยกล้วยกล้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเอาเอาอย่าเอาของเด็ก
ค่ะ ไม่ได้เอาค่ะ
ไม่ยันให้
ข้าวโพดข้าวโพด
อ่ะเอลิน
เสียงกัดของมัน
โอ้ข้าวโพดไม่กินข้าวโพดเก็บไปก่อน ข้าวโพดเก็บไปก่อน เอลินนี่ไง เอลินดู เอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูแย้มหลอก หลอกให้น้องมา
อ่ะเอลินจับนี่นี่
โอ้ยรู้กินแล้วนะนี่ไงนี่ไง
นี่
เสียงมันกรอบมากเลยนะเสียงข้าวโพดอะตอนมันกัดอะ
จับจับมือกับแม่จับมือกับแม่นี่จับมือกับแม่อ่ะจับมือกับลุงมานี่มา
นี่ไง อาจับมืออย่างนี้ลูก
นี่นี่นี่จับมือลุงไว้
นี่ไหนจับมือไอ้ยินจับกล้วยไหนจับมือน้อง
โอ้ยยิ้มแย้ม น้องปอกเปลือกเลยอะ
ใช่น้องปอกเปลือก
น้องปอกเปลือกข้าวโพดได้อะ
นี่ไง
ป้าจับอย่าลูกเลยป้าทำอะไรของป้าบอกเลยสิ
อะไร
ฮะ
ป้าจับแล้วทำไมไม่รู้ไม่ให้อ่ะไม่ให้ให้เลย
ดู ไหน
ไปให้ตัวอื่น
ตัวอื่นก็มีนะปะน้องกินเยอะละ
อื่นบ้าง
อ่ะไป
เออให้ตัวอื่นบ้างปะโอ้ยเขาเป็นช้างแบบคนแก่แล้วเนี่ย น้องกินได้เลยคุณยายคุณยายหรือคุณลุงคะเนี่ย คุณยายอ๋อ
ตัวนี้ไม่ปอกเปลือกกินไปทั้ง
แม่น้อย พี่บอกว่า
ขอข้าวโพดขอข้าวโพด
ไอรินช้างอ่ะ กินได้ทั้งวันเลยไม่รู้จักอิ่มเลยไอรินกินได้ทั้งวันไหม
อยากเห็นมันแกะ
<laughs> มาแล้ว
เอากับแม่เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันไม่แกะเปลือก
มาแล้ว มาแล้ว นี่
เต้นให้กับพี่
อ่า นี่ ยิ้มพี่บอกว่าตรงฝั่งนู้นก็มีเดินไปอีกนิดนึงนะ จากจุดตรงนี้นะคะพี่บอกว่ามันจะมีช้างอยู่ตรงจุดนู้นด้วยเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะคะมีสองจุด เจอไหมโอ้ เจอแล้วหนึ่งตัว ตัวโตมาก ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็ตัวโตหนูแย้มให้น้องหน่อยลูกเร็วๆงับงับโอ้ยโอ้ยหล่น อุ้ยน้องรู้ด้วย น้องรู้ด้วยบายบายไม่มีไม่มีอะไร เราไปให้ช้างตัวข้างบนกันฮะ
ไอ้นี่แบบมันเป็นคนแก่แล้ว
โอ้ยอันนี้แก่มากแล้วแน่เลย
สี่สิบแปดปี เอาแปดปี อ๋อนี่ไง
นี่ที่น้าป๋องนี่ไง
ให้อีกให้อีก เอลินเอลินมาให้ด้วยสิ
เรามีกล้วย
เอากล้วยมาให้เร็ว
แล้ว แล้ว
มันไม่ได้กัดเราหรอก
แล้ว นี่
กัดหรอกลูกฟันมันไม่มีไอรินดู
แล้ว ของบอล
ไม่มีฟัน
แต่งวงเขายาวยาวอ่ะ
ตัวนี้ให้ได้อันนี้
โอ้โห เรามาหาตัวนี้กัน เรามาหาตัวนี้กัน
ฮัลโหล
เอ้ยเอลินไปไหนโอ้ยไม่มีอะไรเลยดูดิดูดิคิดว่ากล้องเป็นอาหารดูดูดู คิดว่ากล้องเป็นอาหารเนี่ยคิดว่าเป็นอาหารเนี่ย ง่ำ ง่ำ อะไรเอาอีกแล้วอีกแล้วคิดว่ากล้องเป็นอาหารอีกแล้วดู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 นี่นี่ ดู เนี่ย
ทำไม
เป็น เหมือนจมูกเลย <laughs> งำกินแบบบุฟเฟ่เลยเหรออ่ะให้กินแบบบุฟเฟ่ดูสิ ตามสบายเลยจ้า โอ้ my god ยิ้มแย้ม <laughs> ไปเยอะมากเลย
เอาไปแบบเกือบหมดอ่ะ
<laughs> ไปเร็ว หมดแล้ว อาหารหมดแล้วเราก็กลับกันเดินข้ามสะพานกลับเหมือนเดิมดูน้ำไหล บรรยากาศดีมากเลย จริงๆเขาน่าจะทำเป็นคาเฟ่หรือเป็นอะไรเนาะ โอ้ยยิ้มแย้มดูพี่เขาทอผ้า ยิ้มแย้มดูพี่เขาทอผ้า โอ้ยตรงนี้สวยอ่ะ อะไรนี่ก็สวยอ่ะ อุ้ยพี่ยิ้มซื้อเครื่องเป่าเสียงนกอ่ะอีกรอบนึง
เอลินเอาไหม
เอลินทำไม่เป็นหรอก
เอลินทำเป็นไหม
ผมยังไม่ค่อยได้ยิน
เอลินทำยังไงลองทำท่าดูสิ
ขอลองหน่อย
โอ้ถ้าอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่เอาไหม
แล้วก็จะไปหายก็นั่น
เอลิเอลิเลือกเอาสีอะไร
ฮะ ตัวเท่าไหร่คะ
เอาสี
ค่ะ
เอาสีไหนนะ
พยายามโชว์เป่าเสียงนก
นกเขาไม่ได้ร้องขนาดนั้นนะมันวิวนิดเดียว
อ่ะเอลินหมุน เอลินก็ เห็นเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งนะคะเอลินต้องหมุนจับอย่างนี้เดี๋ยวป้าทำให้ดูนะแล้วก็หมุน
ไม่เอาเราต้องตั้งตั้ง
ไม่เอา
เอา
เขาจะให้เขาจะทำเอง
อ่ะเอรินทำดูซิเอรินทำดูซิ
เอลินทำดูสิ
โอ้โห
โอ้ โห คือไม่แน่หมุนหมุนทื่อพอ
ทำอย่างนี้ลูกอ่าแม่จับมือน้องเอลินนะ
อ่าฮะ
เอลินจับแน่นๆ ไป สบาย
โอ้โหยิ้มแย้มเสียงเสียงแบบแจ๋วแหววมาก มันเป็นเสียงนกที่เฟกมาก สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับ การมาป้อนอาหารช้างที่ปางช้างแม่สานะคะงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไอดีบ๊ายบาย